รบกวนทุกคนนะครับที่เข้ามาดูกันนะครับ กด Subscribe ใน YouTube ให้ถึง 20,000 เดี๋ยวมี ID 10,000M มาแจก 5 ID ใครที่เป็นสายเสี่ยงโชคนะครับ ชอบลุ้นนะครับ ชอบเล่นเกมนะครับ ชอบสุ่มอะไรต่างๆนะครับ ผมแนะนำนะครับ แอดไลน์นี้ไปเลยครับ ช่วงนี้มีเครดิตฟรีแจกด้วยนะครับ โอเคครับทุกคนครับก็สวัสดีกันด้วยครับ วันนี้เป็นวันที่ 3 มีนาคมกิจกรรมใหม่ มาหลอกแดกตังค์น้องๆทุกคนแล้วครับ ซึ่งมากกว่ากิจกรรมใหม่นะครับ นอกจากกิจกรรม Icon vs 21TY นะครับ เราก็จะมีการแลก200 บาท ได้นอตเทเจียฟรีก็คือแบ็คแฮมนะครับ แล้วก็ต่อที่ 2 แลกครบ 3,000 ได้ลุ้น icon อีก 2 ใบนะครับ ซึ่งวันนี้เดี๋ยวเรามาแลกกันสดๆเลยครับ ก็คือ 10,000 บาทนะครับ ผมก็เข้ามาหน้านี้แลกเลยอ่ะชำระเงินนี่นะครับทุกคนแลกให้พวกเองดูสดๆเลยครับว่าเฮ้ยเชี่ยไอบอลแม่งเติมเงินเองว่ะไอสัตว์สุดตีนอะไรอย่างนี้ครับเดี๋ยวเราแลกให้หมดก่อนนะ ปึ้ง ครบยังวะ อ่ะปึ้ง เอาเฮียละ ปึ้งปึ้งปึ้งเหลือ 1,500 โอเค เรียบร้อยทุกคนครับ ตอนนี้ผมได้แลกทุกอย่างไปเรียบร้อยแล้วครับ 11,000 บาทเข้ามาแล้ว แล้วก็เดี๋ยวผมเข้าไปในเกมแป๊บหนึ่งนะ เข้าในเกมแป๊บหนึ่งครับ การ์ดเดวิดแบ็คแฮมมาอย่างนี้ครับ การ์ดเดวิดแบ็คแฮมมาแล้วนะฮะเดวิดแบ็คแฮมผมขอโชว์เดวิดแบ็คแฮมไปก่อนแล้วกันครับ เดี๋ยวค่อยมารับอย่างอื่น มาแล้วว่ะเชี่ยเดวิดแบ็คแฮมกูได้เดวิดแบ็คแฮมแล้วครับเดวิดแบ็คแฮมเปิด แบ็คแฮมแบ็คแฮมแบ็คแฮมปะแบ็คแฮมปะอุ้ย ภาพยังสวย มันแบ็คแฮมอยู่แล้ว กูจะดีใจอะไรลุ้นไปงานครับทุกคนมันเป็นเดวิดแบ็คแฮม 100% นะครับมาครับทุกคนกิจกรรมใหม่ 10,000 บาท เหรียญอ่ะมันเท่ากันนะก็คือ1เหรียญ10เหรียญแล้วก็100เหรียญนะครับมันจะมี2รูปแบบนะครับรูปแบบที่1ก็คือจะเป็น 21TY ดีสุดก็คือเป็นบวก5นะครับเป็นปีหลักด้วยนะ แล้วก็รูปแบบ2จะเน้นไปทาง icon ครับ icon pack icon กองหน้า icon 109นะครับแล้วก็มีตั๋วตรงนี้มาลุ้นตรงนี้เอาเท่าที่ผมเดานะเติมหนักสุดคือ 15,000 แต่วันนี้มาก่อน 11,000 นะผมเดาเลยนะผมว่าคุ้มผมว่าเนี่ยเก็บให้ครบสัก9ตั๋วเนี่ย9ตั๋วปุ๊บแรก9ตั๋วปุ๊บแรก ยังไงก็คุ้มครับถูกไหมยังไงก็คุ้มนะครับ9ตั๋วแรกขอโทษที่พูดซ้ำครับขอโทษทีมาผมมาแลกหมดเลยแล้วกันนะครับ 11,000 บาทคือวันนี้ต้องบอกก่อนนะว่าผมขอมาเน้นแบบ2แล้วกันครับเพราะว่าเราอยากได้ icon ไง ไอตัวเรามันอยากได้ icon ก็อาจจะขอเน้นแบบ2ก่อนแล้วกันนะครับยังไงขอโทษคนที่อยากดูแบบ1ด้วยนะครับขอโทษคนที่อยากดูแบบ1ไว้ก่อนนะฮะโอเคผมขอรับการ์ดก่อน โอเค นี่ฮะไปครับ ไปครับผมไปครับผม ไปครับผมอ่ะก็มีรับทีเดียวหมดนี่โอเค โอเคครับอุ้ยกล่องนี้มีลุ้น 21TY บวก5นะครับเผื่อเราจะได้นะครับ มาทุกคน เรามาลุ้นกันเลยครับ เอางี้แล้วกันครับถ้าเกิดเปิดสัก 5,000 อ่ะ icon ยังไม่ออกสักใบอ่ะเดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนเป็นแบบที่1ให้ทุกคนดูแล้วกันนะครับเพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันดูแล้วมันเหี้ยเกินไปครับขอกด100ไปเลยแล้วกันนะครับทุกคน ตั้งสติดีๆนะครับทุกคนกด100คือ 1,000 ปึ้งไอ้เหี้ย เร็วไปปะ ไม่ โอ้โห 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 เอ้ยแต่การ์ดพวกนี้ลุ้น icon ก็น่าจะมาอยู่นะ โอ้โห ไม่มีเอฟเฟกต์เลยครับ แล้วเร็วมากๆ โอ้โห ไอ้ โอ้โหทุกคนครับโอเคหนึ่งตั๋ว โอ้โห ไอเวน การ์ดพวกนี้อาจ จะนะครับอาจจะได้ icon นะเพราะการ์ดกากๆพวกนี้มันลุ้น icon ได้อย่างดีเลยนะ แต่ว่า อ่ะ 2,000 บาทแล้วครับ 2,000 บาท icon ที่ต่ำที่สุดก็ยังไม่ออกครับ อ่ะ โอ้โหทุกคน ไม่น่าไหวแล้วนะ ไม่น่าไหวครับ 3,000 บาทครับตั๋วมาแค่4ใบนะครับ เฮ้ย ผมขอลองกดแบบนี้มั่งแล้วกันนี่มา1ตั๋ว อ่ะ โอเคกดสักโอเค2ตั๋ว ก็ดูเหี้ยเหมือนกันนะดูตั๋วออกยากเหมือนกันแล้วก็การ 21 TY ปีหลัก ก็ดูออกค่อนข้างยากครับก็ได้การ์ดกากๆมาสุ่มเหมือนกันนะครับ งั้นเราขอมาแบบที่2แล้วกันเมื่อกี้ไป test แบบ1มา1,000ก็ยังเหี้ยอยู่ ก็ยังไม่ค่อยโอเคครับไม่ใช่เหี้ยหรอกก็คือมันไม่โอเคในสายตาผมแล้วกันบางคนอาจจะบอกเฮ้ยมันโอเคแล้วมันคุ้มแล้วแต่ในสายตาผมดันหวังไว้มากกว่านั้นไง โอเค เฮ้ย โอ้โห กู โอ้โหผมไม่กล้าการันตีเลยครับว่ามันคุ้มหรือไม่คุ้มนะครับตอนนี้ โอ้โห 5,000 บาทผ่านไปครับทุกคน ตอนนี้ คือผมกำลังมองว่า หนักอยู่เหมือนกันครับเพราะว่า 5,000 บาทแล้วตั๋วยังมาแค่6ใบครับเพราะเชื่อผมเถอะว่าซึ่งว่าถ้าเกิดได้ถึง8ใบอ่ะผมก็คิดว่ามันได้กากนะเพราะการ์ดใบนี้ส่วนใหญ่แม่งออกเดวิสออกคิมมิดออกเทนอเล็กซานเดอร์อาร์โน อะไรพวกนี้ครับอย่างน้อยต้อง9ตั๋วนะครับกดอะไรไม่ได้ โอเคตั๋วอีก1ใบเป็นเท่าไหร่ละ7ใบแล้วครับขอตั๋วอีก2ใบแต่ icon ต้องมาก่อนนะครับจากตรงนี้ณจุดนี้กูรัวเลยอะ โอ้โหทุกคนครับ คือผมไม่อยากด่ากิจกรรมแล้วเว้ยเพราะว่าเวลาผมด่ากิจกรรมไปว่ากากหรือว่านู่นว่านี่อ่ะ มันจะมีพวกพิทักษ์กาลีน่ามาด่าผม แล้วพวกคนที่ด่าว่าเลทแย่ตามผมอ่ะไม่เคยปกป้องผมเอาเป็นว่า ลองดูครับลองดูตามเนื้อผ้าเลย ตัวผมดันหวังไว้เยอะแค่นั้นเองครับน้องชาย โอ้โหบวก5โอเค 1,000M กับบวก5โอ้โหทุกคนครับ โอเคไข่1ตั๋วได้การ์ด icon ครับ เราเอาการ์ด icon ธรรมดานะเราไม่เอากองหน้ากองกลางนะครับ บอกก่อน โอ้โหทุกคนครับ โอเคครับทุกคน 7,000 บาทผ่านไปครับ icon ตรงนี้ยังไม่มาเลย นะครับ 6,000 บาทยังไม่มาครับ icon ตรงนี้แต่อีก 1,000 บาทตรงนี้ 21TY ก็ยังไม่มานะครับ ยังไงผมอยากให้ทุกคนลองพิจารณาเอานะว่าควรจะเติมไหมควรจะซัดหนักไหมอะไรอย่างเงี้ยฮะ ทุกคน เฮ้ย มาแล้วไม่มีเอฟเฟกต์หรอ โอเคโอเค ประมาณ 7,000 บาทมาแล้วครับทุกคนแต่ว่าครั้งนี้ครับทีมงานประหยัดงบในการทำกราฟิกครับก็คือไม่มีเอฟเฟกต์ครับปกติมันจะต้องมีเอฟเฟกต์อะไรสักอย่างหนึ่งถูกไหมที่แบบสวยๆว่าแบบเฮ้ยคุณได้ icon แล้วก็ไปลุ้นกันอะไรอย่างเงี้ย แต่ครั้งนี้มานิ่มๆเลยครับอยู่ๆก็มาครับทุกคน ประหยัดงบครับไม่ต้องทำเอฟเฟกต์กันนะครับทุกคน โอเคยังกุยอยู่ ยังกุยอยู่ โอ้ยตั๋วหนึ่งโอเคผมขอเดี๋ยวผมขอจัดเป็น9ไปเลยนะ โอเค9ตั๋วได้ icon นะครับอย่างนี้พอคุยอย่างนี้พอคุย อย่างนี้พอคุยอย่างนี้พอคุยนะครับ ปึ้ง โอเค1ตั๋วผมขอ100เลยแล้วกันนะ โอ้โหทุกคน100ได้4ตั๋ว แต่ว่า ไม่มาเลยอะ icon นะ มาไป2ใบนะตอนนี้ icon มาไปแค่2ใบ ก็สำหรับผมนะผมมองว่าตอนนี้ไม่ได้คุ้มแล้วก็ไม่ได้แย่เพราะว่าเราได้ icon ถึง2ใบแล้วนะครับแต่ว่าถ้าเกิดได้มาอีกใบหนึ่งผมมองว่าเป็นกำไรนะ อีกใบหนึ่งยังไงก็คือกำไรครับ โอเค อีกใบหนึ่งคือกำไรไอเวนมาเร็ว 1,000 ล้าน โอ้โหทุกคนนะ หนักแล้ว ไม่มาว่ะทุกคนอันนี้ผมกดเร็วเลยแล้วกันนะ เดี๋ยวมันจะเสียแกเวลานะฮะ ขออีกใบหนึ่ง ขาย2ตั๋ววันนี้ไม่น่าได้แล้วครับอีก1ตั๋ว ทุกคนว่าผมจะได้ไหม700 บาทกับอีก1ตั๋วครับทุกคน กดทีละ1จะได้ป่ะครับ โอเค โอ้โหไม่น่าได้ครับทุกคนครับการ์ดใบนี้มาบ่อยสุดๆครับ MC เนี่ยผมมองว่านักเตะ MC นี่ราคาหล่นเหี้ยๆแน่นอนครับ โอ้โหไม่ใช่แล้วว่ะเฮ้ยทุกคน ตั๋วสุดท้ายลูก เอาหน่อย กูขอตั๋วหนึ่งพี่ชาย โอเค icon 3ใบครับทุกคน icon ใบที่3เรามาแล้วนะครับ โอเคโอเค โอเคเดี๋ยวผมกดเศษ7ให้มันหมดไปก่อนแล้วกันนะฮะ โอเค ไม่น่าได้อีกใบนะ โอเคครับทุกคนเรียบร้อยครับ 11,000 บาทรัฐบาลไทยครั้งนี้ได้ icon ไปชิวๆประมาณ3ใบนะแล้วก็ได้ของจากตรงนี้อีกนะครับ ก็มาลองดูกันว่า โอเค โอ้โหคนก็เติมกันเยอะอยู่เหมือนกันครับไปเราไปดูกันในเกมครับว่ามันจะคุ้มไหมไปครับผมโอเคครับทุกคนมาเราลองมาดูเงิน M กันก่อนนะครับว่าจะได้เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวผมขอจดเงิน M เก่าไว้ก่อนนะครับมี 201,000 แล้วกันตีไปกลมๆครับ เฮ้ย ได้เยอะนะเนี่ย เงิน M ได้เยอะอยู่ครับ โอเค ไปเงิน M รัวๆ 20M 10M อันนี้มา 500M โชว์ไป โอเค 1,000M โชว์ไป วิได้ 80M ครับทุกคน อันนี้โอ้ขอบคุณครับ
รักพี่นะครับขอจูบปากได้มั้ยครับมวบมวบมวบ
ไม่ได้ครับ โอเคทุกคนครับ ก็เปิดเงิน M ไปแล้วได้เงิน M ประมาณ 15,000M นะครับแล้วก็หลายๆคนสงสัยนะครับว่าไอปี NTG อ่ะมีแค่ตัวเดียวนะครับมีเดวิดเบคแฮมแล้วแจกฟรีนะครับซึ่งขายไม่ได้ด้วยครับนะโอเคผมตอบข้อสงสัยหลายๆคนแล้วนะมาครับทุกคนเดี๋ยวผมขอเปิดกล่องพวกนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับว่าเราจะได้อะไรกันบ้างขอบวก 5 TY มาดิวะ กูเต้นเลยบวก 5 TY พุ้ยบวก3เป็น nominate nominee กูช็อกเลย นี่ครับ icon 3ใบของเรานะครับ ไปบวก5 icon เอ้ยบวก5 TY ปังตู้หูการ์ดเดิมตู้หู โอเคเดี๋ยวผมขอเปิดกล่องนี้สักครู่นะครับ ไป ดาบ7โอเคทุกคนใบนี้รับประกันได้ว่าจะไม่มีนอยเออร์จะไม่มีเทรนต์จะไม่มีเดวิดจะไม่มีคิมมิดครับ4ตัวเหี้ยผมจะคัดมันออกไปมันไม่ใช่ตัวเหี้ยหรอกพูดให้เกียรติเขาหน่อยขอโทษครับ4ตัวตัวถูกแล้วกันครับ มาครับทุกคนเดี๋ยวผมขอเปิดบวก5ก่อนเลยแล้วกันนะครับ มา ไป เฮ้ยโอ้ยาชินไม่ใช่ด้วย เนเธอร์แลนด์โอ้เอ็ดวินครับเอ็ดวิน ฟานเดอร์ซาครับผมทุกคนเอ็ดวินฟานเดอร์ซา ไปลุยต่อลูกพี่ เพชรสเปน เซจิโอรามอส โอ้โหไม่ใช่ว่ะปิเก้ขอโทษทีครับ 500M อันนี้คือถูกนะครับผมลองเปิดการ์ดขยะสักครู่นะครับว่าดูดิว่ามันจะได้ icon หรือว่าได้ดีๆมาบ้างไหมครับ เฮ้ย icon ไม่ใช่เห็นขาวๆไม่ใช่ icon มันจะขาวเหลืองขาวเหลืองครับอันนี้เทเซเก้ครับ สะดุ้งเฉย มา icon มาขาวเหลือง โอ้ขาวจั๊วเลย โรเปสครับเดี๋ยวขอเปิดจนนักเตะเต็มเลยแล้วกันนะครับทุกคน โอเค เนมันย่ามาติชนะครับ จริงๆอ่ะผมมองว่าถ้าเกิดมีเวลาเปิดทั้งหมดอ่ะมันได้เกือบพันใบอยู่นะเมื่อกี้มันต้องมาสักใบนะ icon อ่ะโอ้โห icon ครับโอเค icon เห็นไหมผมบอกแล้วมันต้องมาสักใบ ถึงแม้จะเป็น icon กากอ่ะแต่มันก็ควรดีใจนะ มันก็ควรดีใจนะขอจูบแมนยูทีนึง โอเค icon กากก็โอเคครับเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะ เป็นอะไหล่ตีบวกชั้นดีอ่ะมันเป็นอะไหล่ตีบวกชั้นดีได้นะทุกคนนะ อันนี้ไม่ใช่ icon ครับ โอเค โอเคนะผมทดลองให้ดูแล้วผมเชื่อว่าถ้าเกิดผมมีเวลาว่างไปเปิดอ่ะมั่นใจครับ confirm เลยว่าคุ้มแน่เหมือนกิจกรรมที่แล้วอ่ะผมมีเวลาว่างไปเปิดการ์ดขยะ 20 TY คุ้มสัตว์รัสเซียครับ อันนี้ยังไงก็คุ้ม icon ครับเรามาเปิด 20 UCL กันก่อน 20 UCL เท่าที่ผมได้ข่าวนะโจต้าดีโมลาต้าน่าลุ้นใช่ไหมฮะ ไปครับ อ่ะ เฮ้ย ปอโต้เหรอ CM ครับ โอ้โห ไปเลยครับ อันนี้ไปนอนครับหลายคนถามว่า 20 UCL พี่ได้จากไหนเป็นกิจกรรมเติมเชลเป็นกิจกรรมเติมเงินนะครับทุกคนนะ อันนี้คะปรีไม่น่าจะได้นะนี้ โอเคครับไม่ได้ได้เป็น MC เป็นกิจกรรมแจกการ์ดที่ดูไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะครับ 20 UCL เพราะมีแต่การ์ดเกลือๆนะครับ นี่ครับมีแต่เกลือๆนะฮะ8พลัง80อย่างเงี้ยกูจะเอาไปใช้ได้ไหมเนี่ย เพชรกระเบื้อง โอเคครับ อะไรครับ โอ้โหเอ้ยโรดี้โอเคโอเค แต่ว่าพลัง โรดี้จริงๆฟอร์มดีนะ แต่ว่าช่วงหลังอ่ะมันไม่ค่อยได้ลงครับกับแมนซีเนี่ย ไปครับ เฮ้ย ไลซิก ใครวะอุ๊บไม่ใช่ เอาเป็นว่าผม <laughs> โอเคครับใบสุดท้ายแล้วของ 20 UCL นะครับทุกคน จัดมา เฮ้ย โอ เคครับผมยังไม่ได้ตัวดีๆนะ มา เรามาเปิดอันนี้ให้เต็มกันก่อนครับนี่ครับเหลือ3ใบเผื่อ icon จะมาอีกสักใบหนึ่งนะฮะทุกคน โอเคไป icon ไม่มาไอเหี้ยมาแทนนะ ขออนุญาตโละนักเตะแป๊บนึงนะครับ โอเคครับน้องๆทุกคนครับหลังจากที่เคลียร์นักเตะไปแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาเปิดการ์ดเอาแบบเน้นๆเนื้อๆกันต่อเลยแล้วกันครับอันนี้พวกนี้เดี๋ยวผมค่อยไปเปิดท้าย stream นะแต่ผมเชื่อว่าคุ้มครับดูดินี่200นี่200 200อันนี้อีก150อันนี้อีก200นะตอนแรกเปิดไปแล้ว icon นะผมว่าเลย icon ต่ำๆอ่ะ 2-3 ตัวมาแน่จากการ์ดพวกนี้นะครับแต่ว่าก่อนอื่นนะครับน้องๆทุกคน มาอันนี้ก่อนเลย98บวก21 TY ต้องมาครับ โอเคมันไม่มาครับไปเลยครับได้โคโรนาไวรัส ต้องฉีดวัคซีนกับตู่ไอ้ตู่เป็นพยานในการฉีดวัคซีนมึงจะไปทำบ้าอะไร มึงจะไปทำไมเดี๋ยวนี่ส่วนตัวครับนี่ส่วนตัว โอเคครับ 21 TY โรนัลโดไม่ใช่ฟานไดครับทุกคน คุ้มนะเฮ้ย ฟานไดทุกคน ยัดกระเบื้อง เฮ้ย โอเคอันนี้ไม่ได้แล้ว อันนี้พังแล้วครับ โอเค งั้นเราไปลุยกันพวกแบบดราฟ50หรืออะไรอย่างนี้กันเลยอันนี้ก่อนอันนี้ก่อน อันนี้ผมเปิด2รัวเลยแล้วกันครับ ผมเปิด2นะ เฮ้ยโอ้โหเดินครับทุกคนเรนาโตซานเชสครับ เย็ดกระเบื้อง ดาบ50ครับมา อันนี้ขอเปิดไปเร็วๆแล้วกันครับเพราะนอมินีอ่ะมันมีแค่เบนเซม่าที่ดูดีนะครับ ตัวอื่นก็ ดูไม่ค่อยเข้าที่อ่ะครับเนี่ยครับโกอย่างนี้ครับ เย็ดกระเบื้องมากๆครับได้โก ซึมครับทุกคน โกแมนซีครับมันถูกไงไม่ใช่อะไรครับมันถูก วิ่งวิ่งอย่างนี้ สเปน โอ้ LB เอาบ้าครับทุกคน170ล้านพี่บอลครับทำไมวันนี้พี่ดูพูดเบาจังและดูไม่ใส่อารมณ์เหมือนเก่าเลยอะครับผมอยากให้พี่ใส่อารมณ์น้องพี่ใส่อารมณ์มากเกินไปพี่โดนคอมเมนต์ด่าเยอะดิ <laughs> อันเล็กน้อยพอเล็กน้อยพอก้อมแก้มหอมปากหอมคอครับน้องชายมา icon เฮ้ย icon เดี๋ยวเก็บไว้ลุ้นสุดท้ายทีเดียวแล้วกันนะเปิดพวกแบบนอมิเนตแล้วก็21ไปก่อนให้หมดนะฮะทุกคน ไปครับน้องชาย ไปโอ้โห สเปน โอ้โหหลุยอัลเบโต ตัวแรกเอเจนต์ เนม่าเมสซี่ครับโอเคเอ้ยไม่โหดิบาร่า โทษทีครับเดาผิดครับ โอเค ไอบอลกูชอบมึงตอนหัวร้อนมึงทำหัวร้อนเดี๋ยวนี้โอ้โห ได้เดี๋ยวมามึงมานี้ก่อนเดี๋ยวกูหัวร้อนให้ดู นะ เย็ดกระเบื้อง ไป2ใบเลย ใบเดียวใครเขากดกันอีเวน โอ้ยเฮ้ย เยอรมันโอซิโอ้ไม่ใช่ฮุมเมล อีกใบไหม มาหน่อยเหรอวะ โอ้โหเบอร์11ครับทุกคนอังกฤษ CDM อังกฤษเฮนเดอร์สันมาโอ้โหเฮนโด เยดโดไม่เอาสิ ไม่ชอบ คริสเตียโนโอเคนะอันนี้คือ7ใบที่น่าจะดีที่สุดแล้วปะครับคริสเตียโน ฟาน ซอน เล เอ็ม เดอ ลามอสเนาะ7ตัวนี้แพงที่สุดครับ ไม่มีแน่นอนครับ4จตุรเทพเดวิดอาโนนอยเออร์คิมมิดนะฮะ ไปครับ ตั้งสติแล้วกดครับคริสเตียโนโรนัลโด มาดิสตาร์ทชมพูเบอร์7ไม่ใช่ว่ะเอ็มบัปเป้ โอเค จริงๆมันโอเคแหละมันโอเคแหละมันก็ไม่ได้ตัวแย่ซะทีเดียวนะครับทุกคน มาครับทุกคน ต่อไปครับ ลุ้น icon ผมจัดแม่ง2เลยทีเดียว จัดแม่ง2เลยนะครับ เจ็บมือ โกเส้นกับ ซาร่า เมื่อกี้เกือบเล่นแล้วเมื่อกี้ผมเกือบเล่นมุกอะไรปะอ๋อได้โกเส้นกับทิฟฟี่บ้านมึงไม่หาพาเครียดด้วยโกเส้นกับทิฟฟี่นะฮะ ไปโอ้โหโก บาซินโอ้อลิสันเบเกอร์ครับอลิซอน ยังไม่มาเลยนะ icon จ๋า หนีข้าไปไหน21 TY หลักครับทุกคนยังเหลืออีกใบหนึ่งมันตกค้างครับขอโทษทีครับ โอ้โหสี่จตุรเทพ โอ้มาแล้วไม่เกรงใจเสื้อแมนยูกูเลย เฮ้อ พี่ชาย มา icon เปิดแม่งเร็วๆเลยไม่ต้องลีลากันแล้ว เฮ้ย เบอร์อะไรนะ โอ้โหเยอรมันมึงมาจังเลยเยอรมันเป็นประเทศที่กูไม่ชอบเลยเยอรมันโอเคครับทุกคนการ์ดหลักๆก็สุดท้ายแล้วครับ icon 3ใบครับ เป็นใครไปไม่ได้นอกจากอิลิคันโตนาครับ สุดท้ายนี้รบกวนทุกคนนะครับที่เข้ามาดูกันนะครับกด Subscribe ใน YouTube ให้ถึง 20,000 เดี๋ยวมี ID 10,000M มาแจก 5 ID หรือว่าจะมากกว่านั้นครับถ้าเกิดรีบกดติดตามกันนะยังไงกดติดตามหน่อยช่วยหน่อยผมคิดว่าทุกคนทำได้ครับหลายๆคนที่ดูช่องผมไม่ได้กดติดตามนะครับกด Subscribe กดติดตามเดี๋ยวนี้แล้วก็ไปลุยกันครับกดทีเผลอครับทุกคนวันนี้จะมาไม่หัวร้อน ไม่ใช่คันโตนาแต่เบอร์4โค้ดมาเกเลเล่ใช่ไหมวะ เวียร่าโอเคเวียร่า โอเค โอเคครับโอเค อย่าแสดงอารมณ์เยอะอย่าแสดงอารมณ์เยอะ เพราะว่าน้องๆหลายๆคนไม่ชอบให้แสดงอารมณ์พี่ขอโทษครับพี่ขอโทษจริงๆแล้วพี่ว่าพี่ควรจะปิดกล้องอะแล้วพี่ก็ yes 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 อะไรอย่างเงี้ยคนเดียวอะแล้วน้องๆจะได้ยินแค่เสียงไงจะไม่รู้ว่าพี่แบบออกอาการเยอะ มันดีใจจริงไงที่เงิน 11,000 บาท นะครับกดติดตามกันไว้ให้ครบ 20,000 ซับเดี๋ยวมี ID มาแจก 50,000M 10,000M 5 ID โอ้โหองคชาต องคชาต2ใบ โอ้ องคชาตครับ JJ องคชาตไม่หัวร้อนวันนี้เราจะไม่หัวร้อนเราจะไม่ด่าใครทั้งสิ้นนะครับ อย่างที่ผมได้บอกครับวันนี้จะมานิ่งๆไม่ด่าเกมไม่ด่าใครทั้งนั้นนะครับ อีกนิดนึงครับย้ำอีกนิดนึง กดติดตามกันครับใน YouTube ให้ครบ 20,000 ถ้าเกิดได้ครบ 20,000 ภายในเดือนนี้นะ อ่ะผมแจกแม่งเลย 10,000 M 10 ID อ่ะพูดจริงๆเพราะอะไรรู้ไหมเพราะกูได้ฟรีจากแอดมินฟินมึงกดติดตามมาถ้าเกิดภายในเดือนมีนาครบ 20,000 sub นะผมแจก10 ID เลย กดติดตามกันไว้ครับใน YouTube จัดไป เคสโปไม่ใช่เคสโปเวลอนในโอ้โห มันก็ไม่ได้กากสุดหรอกแต่มันก็เย็ดกระเบื้อง นะครับ มันก็เย็ดกระเบื้องอยู่ โอเค โอ้โหสลาตัน โอเค ฟิลิปเป้ โอ้โห
ดูทีมให้หน่อยครับนะเตล่าทีมบี
รอก่อนนะครับน้องชาย โอเคทุกคน นี่ก็คือผลประกอบการทั้งหมดที่ผมเติมไป 11,000 บาทนะสำหรับพี่นะพี่ว่าคุ้ม เพราะอะไรรู้ไหมเพราะการ์ด icon กากๆเลยเยอะเดี๋ยวพี่ต้องไปเปิดหลัง stream ใครที่สนใจเติมพี่แนะนำนะกิจกรรมนี้พี่ว่าคุ้มเลยนะครับยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากครับที่รับชมกดฝากกดไลค์กด Subscribe พี่ด้วยครับ